เข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชาปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วเริ่มทานได้ไป5ซอง
โอ้ ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขาคนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
มันคุ้มจริงๆ
พี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อ่ะที่ได้มาเจอดีบูล
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
มันเป็นบุญจริงๆซึ่ง
อ๋อ ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะ
แต่เผอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อเรียกด้วยความโชคดีนะก็คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดมากหมอนัดผ่าแล้วล่ะแต่มาเจอดีบูลทานไป1 อาทิตย์
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
7ซองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่มันดีจริงๆ
อืมมันดีจริงๆค่ะ
แล้วมันคุ้มคุ้มจริงๆค่ะกับโรคที่เราเป็นอยู่แล้วเราไม่ต้องทรมานอีกต่อไป
อือฮึ
ผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับ ตามที่เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดูความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่
ค่ะ
ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนได้ขาใหม่ครับ
ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะ ถ้าใคร มีอาการแบบนี้ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริงๆค่ะ
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าวเดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านแล้วอายุมากแล้ว
ครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับมาก่อน
ใช่ออกไม่ได้เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทำยังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ไปเคยไปกับเพื่อน
ตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้ว นอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้ ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ คุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องที่ซองที่สองอาการเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นอ่ะเดินไปคือปากซอยได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้เลยไปลงเดินสบายเลยเดินสบายเพื่อนเขายังบอกอะไรวะ
นะครับ โอ้โหออกนอกบ้านอะไรได้สบายเลย
เขาว่าอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีก2 กล่อง
สั่งอีก2กล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
อ่า ฮ่าฮ่า ทานต่อเนื่อง
นะครับมั่นใจที่สินค้าดีบูลนี่มันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้
ฮ่าฮ่า ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ คุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูลเนี่ยตอนเนี้ยกินอ่ะ
ครับ ใช่เพราะเราทานเองเป็นเองทานเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
เป็นเอง ใช่ แฟนยังบอกเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
ก็บอกกับลูกอยู่
ครับโอ้โหนะฮะ
กินทุกยี่ห้อไม่หายเลยยิ่งเป็นหนัก
<laughs> แล้วครับ
แพงด้วย
ครับ
สู้นี่ดีบูลไม่ได้จริงๆนี่ไม่ได้ว่าไม่ยอเรื่องจริงๆพูดเรื่องจริงอ่ะ
ครับ นะครับคุณป้ายการันตียืนยันเลยนะ
การันตีเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนอ่ะใครดีบูลดีที่สุดจริงๆ
ครับ ครับ ครับคุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูลเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูลเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลยรับรองเนี่ย
นะครับอันนี้ชนิดผงนะครับ
รับรองหายไม่หายเอาเป็นประกันเลย ขนาดน้าชายยังชมเลยบอกโอ้ยแกหายเลยแกบอกโอ้ย
<laughs> ครับ
ไปไหนได้ไปร้องเพลงได้สิ
คุณป้าลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
เออ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องถือ walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลยทานได้เลย
ใช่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  ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูลนี่ดีที่สุดดีบูลดีบูลเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ ใครมีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกฟังทางนี้นะคะ วันนี้นะคะพวกมีเคสสัมภาษณ์ลูกค้าที่ลูกค้าประทับใจมีอาการปวดมานานนะคะ แต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วเห็นผลชัดเจนค่ะ อาการปวดลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
คุณป้าชื่อกมลวันค่ะ
คุณป้ากมลวรรณนะคะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
ค่ะ อยู่จังหวัดสระบุรีค่ะ
สระบุรีเนาะมีอาชีพอะไรคะ
สามีรับเหมาก่อสร้างค่ะ
ค่ะโอเคคุณป้ามีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณป้ามีอาการปวดอย่างไรบ้างคะ
คุณป้าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขา แล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะ แต่พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
อืมค่ะ
แต่เดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียวแต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะมีอาการปวดนะคะก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหม่คะ
ค่ะปวด ใช คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ หายหมดค่ะ
หายหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
ค่ะ ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือ
ค่ะ
มาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
มันคุ้มจริงๆค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นผลลัพธ์ดีๆนะคะของผลิตภัณฑ์ดีบูลที่ช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับไขข้อเสื่อมได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะปวดกระดูกนะคะก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็อยู่กับลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลตัวนี้นะคะที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆในโลกออนไลน์ตอนนี้แล้วก็คุณภาพนะคะลูกค้าประทับใจสั่งทานต่อเนื่องแล้วก็มีการบอกต่ออย่างแพร่หลายนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะมีความประทับใจกับสินค้าตัวนี้มากๆแล้วอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะก่อนทานนะคะพี่พิมวันมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดหน้าขาล้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ปกติอ่ะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือฮึหมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่าหลังมาแล้วหนึ่งครั้ง
อืมค่ะผ่ามาแล้วจ้ะ หนึ่งครั้งค่ะ
แล้วก็ผ่าสะโพกมาครั้งหนึ่งก็ล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูลก่อน
เจอดีบูลก่อนเห็นบอกว่าพี่พิมวันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องนอนติดเตียงใช่ไหมคะ
ค่ะพี่จะเดินระยะใกล้ๆเพราะว่า
อืม
มันเดินไม่ได้พอเดินแล้วว่าขามันจะอ่อนแรงมันจะพับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจาก ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
บูดีบูลกล่องหนึ่งเนี่ยมันมี5
ค่ะ
ซองทานได้ 5 วันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันที่7
ค่ะ
ก็คือ1สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเต็มเท้าขึ้น
อือฮึอืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะค่ะ
แต่พอเอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อได้ด้วยความโชคดีนะก็คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดมากหมอนัดผ่าแล้วล่ะแต่มาเจอ่ดีบูลทานไป1 อาทิตย์7 ซองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่เดินได้คล่องขึ้น
ใช่ แล้ว ตอนนี้พี่ก็เริ่มออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วหลังจากที่เราได้เปิดใจลองทานค่ะ
ค่ะ
พี่พิมพวันประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
มันเหมือนอะไรอ่ะพี่บอกไม่ถูกเหมือน อะไรแต่ว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้
อืม ค่ะ
เปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่3 เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
อืม อ๋อสินค้าดีๆแฟนพี่พิมพวันบอกว่าคุณต้องรีวิวให้เขารู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่บอกว่าเผื่อคนอื่นเนี่ยคือเป็นเหมือนเราอ่ะเขาจะได้หาย
จ้ะ อืม
ไว้ว่าเวลาเป็นน่ะมันทรมาน
อือฮึ
ครอบครัวพี่ทุกคนพอใจแล้วก็ดีใจที่ได้หาย
ค่ะ อืม
เหมือนเราได้ชีวิตใหม่
นี่นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะพี่บอกว่าเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่นั่นคือหมายความว่าดีบูลตอบโจทย์ในเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่ฟังคลิปนี้ก็ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่มันดีจริงๆแล้วมันคุ้มคุ้มจริงๆค่ะกับโรคที่เราเป็นอยู่แล้วเราไม่ต้องทรมานอีกต่อไป
มันดีจริงๆค่ะ อืม โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากพี่พิมพวันนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยตัดสินใจซื้อเลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้นะคะทุกท่านอยู่กับช่อง
สวัสดีครับ
Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะปุ๊กอยู่กับเคส พี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ประมาณ2 ปีอะค่ะ
2 ปีนะคะแล้วก็ เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดเข่านะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับมันเห็นผลครับ
ค่ะ เห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสัก5 วิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะมันตึง
ต้องรีบปล่อยคืน5 วิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อร้าวถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
นะครับ ครับ ครับ อาการที่ หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอว3 กล่องครับ
อือฮึ 3กล่อง
อาการเหล่านั้นหายเลยครับ
หายเลย ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกกับพี่สาว
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนำพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมากก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ ค่ะ แนะนำค่ะ
อืมค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่า
อ
มันืเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
ม อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจนเกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนำพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนำสินค้าให้แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
แฟนค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับ ตามที่เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนได้ขาใหม่ครับ
อื
ครับผม
มค่ะ
สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเรา ดูแลเองนะครับดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับ
อืมน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาอะค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะ ถ้าใคร มีอาการแบบนี้ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ย คิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริงๆค่ะ
อ๋อน่ารักมากๆนะคะก็วันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆทั้งสองท่านนะคะก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกทับเส้นสามารถที่จะโทรมาปรึกษาเบอร์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยววันนี้นะคะเราต้องขอตัวไปแล้วเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ